สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาเลาะบ้านคือเก่าล่ะพี่น้องยายรัตสั่งให้เพิ่นตำซิ้นผ้าถุงให้ยายรัตก็เลยมาเบิ่ง ว่าเพิ่นใกล้แล้วไป ย่างเลาะบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องมื้อใดว่างก็ย่างเลาะเบิ่งสั่งเพิ่นสั่งเพิ่นให้เพิ่นตำหูกให้
อิหยังเนาะคือตุ้ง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 มาแต่
มันคือสิสำบายแต่แม่ใหญ่ได้นอนอยู่อู่
อิหยังคือได้ตุ้ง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 เนี่ย
อันมาเบิ่งตัวสอมึงได้เครื่องไปกันแล้วเออได้พื้นอันนั้นแล้วตัวนี้
ผมก็คืน
อ๋อ
สิบมื้อข้างหน้าจังมาจอดบัด
เออใกล้แล้วแหละพี่น้อง เขาเจ้าสั่งบอกว่าให้เฮ็ดอันผ้าถุงให้กับอันเฮ็ดตำพื้นเพิ่นสิไปตัดชุดว่าซั่นพี่น้อง ก็เลยมาส่องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว
โอ้
ใกล้แล้วแล้วมาฮอดเพิ่นก็ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
ไปไสล่ะ
วันนั้นว่าเฮ็ดโดนมื้อคราวเดียวหนึ่งตัวนี้
เดินเลยเมื่อวานเลยมันนี่ตัวนี้
มื้ออื่นก็แล้วแล้ว <laughs> ขนาดบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่นี่
นะ
ขนาดบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่
ตำอยู่
จ้า
ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
อัน บ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่ติเดียอันหนังสือ
ผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็สั่งได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออยากได้แบบ
ใบเสร็จมันจะส่งมาซะติ
อยากได้เป็นแบบอัน เทิงเป็นชุดผ้าพื้นพร้อมก็ได้หรือว่าอยากได้ตั้งแต่เป็นผ้าถุงเลยก็ได้พี่น้องอยากได้แบบใดก็สั่งมายายรัตก็จัดให้ได้หมดทุกอันทุกอย่างล่ะพี่น้อง
เออ แต่ว่า
อันนี้ก็สั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้แบบ
แต่ว่า
เทิงอัน เทิงผ้าพื้นเทิงผ้าถุงพร้อมพี่น้องอันนี้ก็ได้ เพิ่นสิเอาตัดชุดเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็จั่งค่อย
เออ บ่จังว่าอัน บ่เฮ็ดอัน
ถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ
นั่นติบ่อันเฮ็ดรายงานไปที่อยู่ ปัจจุบันติ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เด้เขาก็บอกหนังสือที่พอ
ลายลายขอพระราชทานพี่น้อง
เอาให้ไปเขาก็ให้บอกให้เฮ็ด ตัวที่อยู่
ลาย